ลูกก็มี3 คนแล้วอ่ะ มีเมียเพิ่ม
อยู่บ้านลูกพี่มาอย่างวะ
ก็มีสิมี3ใช่ไหมจะมีกี่คน
เรารถเป็ดเป็นเลเบลไม่ครึ่งชั่วโมง
อยากมีกี่คนอยากมีกี่คน
อะไร
1 คนใช่ไหมเดี๋ยวเราเอา2 คน
เอาไม่มีแล้วทางนั้นนะ
เดี๋ยวจีบผมชมพูได้ด้วยเนี่ย เป็นกิ๊กเราเปล่า
ผมชอบผู้ชายอะพี่
ฮะ
อุ้ยเราเป็นให้ก็ได้นะครับ เราไปได้นะครับเราไปได้นะครับ
ผมชอบผู้ชายเสียงเล็กๆอะพี่
ว่าพี่
สวัสดีครับ
ลูกกูไปถึงยัง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ผมมาแล้วเนี่ย
มึงอยู่ไหนอะเลเบลเหรอ
ลูกพี่อยู่ไหน
ชอบเปล่า
เอาลูกกูไม่อยู่เลเบลเหรอ
ไม่รู้อ่ะไม่เจอ
เดี๋ยวกูโทรหากัน
อะไร
อะไร
ไม่ทันโทรหาเลยโทรหากูแล้ว
ทำไมมันต้องมามองหน้ากูก่อนเลยวะ
บอกลุงดิว่าเขาขายเดท200
รอซีวิกอยู่เนี่ยใจจะขาด
ตีเขาขายเรท200อะตี
บอกให้เรียกพ่อใช่ไหม
ใช่ใช่อันละ200
อันละ200นะตี100 อันอะเท่าไหร่
น้องเสื้อแดงมา
100 อันก็20,000หรือเปล่า
เขาเดินมาหาเรื่องป่ะน่ะ
ป้าก็ไม่แน่ใจอะ
เหมือนกันหมื่น
ถ่ายรูปแล้วเพื่อน
มั้ง
เพื่อนเหรอ
20,000กว่าตี
20,000เหรอ
แค่20,000เอง
ขายเรท200เองอะ20,000จริงว่ะ
เอาดิมา
เสื้อแดง
ลูกเอามาแลนเหลืองได้ไหม
โย่
เหลือไปให้
โอเค
ชื่ออะไร
แค่นี้
เฮ้ยทำไมตังกูเหลือ130,000มาเฮ้ย
โจรหรือเปล่า
ใช่ครับไม่ใช่ครับไม่มีอาวุธเลย
จริงเหรอหมัดก็สู้ได้นะเราก็มีหมัดสู้คนตายได้เลย ไปเก่งวะเก่งวะ
ขอโทษด้วยครับพอดีว่าแฟนผมมันดุอะครับ พอดีแฟนผมมันดุไปหน่อยเดี๋ยวผมพาไปฉีดยาก่อนแล้วกันนะครับ
ตีรถซื้อมันเท่าไหร่นะพี่150,000ป่ะ
โอ้ยที่มัดปากมามัดก็ได้เนาะ
ใช่ไหมพี่วะ
อะไรนะอะไรนะ
ซีวิกมัน150,000ป่ะ
ใช่150,000
ได้ คิดตันจะไปไหนต่ออ่ะ
เควินจ่ายเงินแก๊งมาแล้วใช่ไหม
ใช่ใช่เรามาเที่ยวแล้วเปล่า
ต้องเปลี่ยนหรอกเนี่ยหน้าไหนก็รักหมดเลย
น่าเกลียด น่าเกลียดอันเดียวเลย
ลุง
ลุงมาแล้วลุง ลุงพร้อมจ่ายเงินแก๊งเลยไหมครับ โอเคครับผมจะได้ไปจดไว้ไงลุง หรือว่าลองถ้ายังไม่พร้อมเดี๋ยวผ่านไว้ก่อนก็ได้ลุงแล้วเดี๋ยวลุงจะให้เป็นรายอาทิตย์ก็ได้หรือว่ารายวันก็ได้ แล้วเดี๋ยวผมจะจดไว้
อาทิตย์มันเท่าไหร่อ่ะ
รายอาทิตย์ก็อาทิตย์ละ140,000ครับ
เหรียญได้ปะ
เหรียญเหรอเหรียญก็ผมเอา5 เหรียญพออะ
แฟนหรือยัง
แล้วผมเริ่มจ่ายพรุ่งนี้นะ
โอเคครับ
นี่
ครับผม
ส่วนลุงลองถ้าจะจ่ายลุงโอนมา201นะลุง
เสียงไม่ติด
อยู่บ้านเหรียญมันต้องเอาอะไรไปย่อย
มึงดูกูกราบเมียเนี่ยเดี๋ยวมึงดูกูตีติดเลยไอ้สัตว์
พี่วะเฮ้ยสมกตีติด
เปล่าตีบูปิน
รักเมียต้องอดทนต้องเป็นคนเคารพเมีย
ก่อน
รักเมียต้องส่งเสียอย่าให้เมียต้องสงสัย
ใช่
รักเมียต้องรักเดียวอย่า
ม่วงนั่นไม่ใช่แล้ว
อย่าได้เที่ยวไปรักใคร รักเมียต้องทำใจถึงอย่างไรเธอก็เมีย รักเมีย
คุยตีติดเหี้ย
รักเมียต้องเข้าใจไม่มีใครใหญ่กว่าเมีย
อายลูกบ้างไหมน่ะ
รักเมียอย่าเถียงเมียคำพูดเมียใหญ่กว่าใคร
ไม่ติดเหรอ
ชาติหน้ามีฉันจงจำไว้อย่ามีเมีย
ได้บุฟฟิเข้าไปเก็บได้
โอ้ยเธอใจเย็นเลยเขาขอตีเนี่ยเดี๋ยวติดเลยเนี่ยเขาท่องคาถามาแล้วไงเดี๋ยวตีทีเดียวเนี่ยติดเลยเดี๋ยวดู
เอาดิเอาดิเอาดิ
ดูคาถารักเมียกูติดมันต้องติด
อมเพียง
โอมเพียงเพียงนี่ไงไอ้เฮียเมียไม่ศักดิ์สิทธิ์ไอ้สัตว์ตีไม่ติด
พี่วะพี่วะพี่วะ
ว่าไงว่าไงว่าไงโอ้ยโอ้ยเธอใจเย็น
มันต้องเอาอะไรไปย่อยไปเหรียญดำนะพี่
เอาไม้มึงไงอาวุธ
อาวุธไงอาวุธไม้เบสบอลกับไม้กอล์ฟอะเอาไปย่อย
เดี๋ยวพี่ว่าลองคิดเหรียญมาให้ผมดิเหรียญลงตัวอะว่ามันคิดไปกันได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้มันคิดไม่ได้มึงบ้าปะเนี่ย
สวนนะโคตรกระจอกอ่ะ
ครับ
กูเหลืออยู่กล่องกูตีทีดิ
ตายแล้วจะ
มึงตีไปแล้วมึงจะอะไรอีกวะ
ผมขอเรียกค่าเสียหายนะครับฮัลโหลพี่
อะไรอะไร
มายุ่งกับเรากินข้าวอยู่จะตายแล้วจะตายแล้ว
นี่ครับนี่ครับนี่ครับเอาไม่ยอมจบครับเขามาควักไม้ครับเขาจะตีผมตีผมแล้วด้วย
เล่นกันเองเคลียร์กันเองนะ you know
โอ้มันจะกระทืบผมอย่างเดียวเลยครับผมไม่ไหว นี่ครับทั้งแม่ทั้งลูกครับ
โอ้ฟ้องแล้วมันฟ้องกันได้มันฟ้องกันแล้วแหละพวกมึงไปทำอะไรกันวะเนี่ยเอาหมูราดน้ำมันเลยเหรอมันจะเผากันเลยเหรอเนี่ย
นี่ครับนี่
ไปออกตรงที่กระดาษทะเลทรายกันไป
นี่ครับพี่นี่
ไปไปต้องรีบดีกว่า
ฟ้องชิบหาย
ไปด่วนๆเลยด่วนๆเลย
ไป
วิ่ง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 ขึ้นรถขึ้นรถ
ตีแล้วตี
ไปตีกระดาษทะเลทราย
กูตีไม้เป็นบอลติด
ไปลูกปาไปด้วยปาไปด้วย
ติดเหรอ
เอาไม้ก็ไปเอาไม้ก็ไป
เออตีไม้เป็นบอลติด
เอาไม้ก็ไป
เฮ้ยจริงดิ
ตีบูปินแล้วก็ไปตี
ไปเลยลูกไปเลยนี่ไปเลยลูกเดี๋ยวเซิร์ฟนี่ก่อน
เอา
สลับกันกูอยากไม่ก็
ไอ้เหี้ยไม่ติดหรอกไอ้สัตว์ไม่มี
ไปมาเร็ว
ไอ้เหี้ยมันแต่มันไม่ดังคุย
เนี่ยน่ะไปส่งปลาข้างบนก็พอ
ในตัวมีหรอ
ไม่ตอนตีเสร็จมันไม่มีเสียงคุย
ในตัวมีไหมล่ะ
สนุกเขาแหละลูกวัวสนุกเขาแหละ
ชิบหายเลยวะ
เหมือน